สวัสดีค่ะ AomAmStory มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะออมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ภูทับเบิก อี พี สอง นะคะ ซึ่ง อี พี ที่แล้วนะคะออมจะถ่ายช่วงขาขึ้นจากเซเว่นนะคะ มาจนถึงทางวัดป่าภูทับเบิกค่ะ ซึ่ง อี พี นี้นะคะจะเป็นช่วงขาลง แต่ก่อนที่เราจะไปลงจากภูทับเบิกนั้น ค่ำคืนนี้เราก็จะนอนอยู่ที่ภูทับเบิกอีกหนึ่งคืนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปหาที่พักในค่ำคืนนี้นะคะ ก่อนอื่นออมก็จะพาทุกคนขับรถชมวิวไปรอบๆกันนะคะ ซึ่งเวลาที่ออมเดินทางนี้เป็นช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ เดี๋ยวออมจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปยังจุดหอวัดอุณหภูมิบนภูทับเบิก นั่นก็คือจุดที่สูงที่สุดของภูทับเบิกค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ สังเกตได้ว่านะคะ บริเวณที่ขับรถมาก็จะมีที่พักอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไร่สุวิทย์นะคะ ไร่ทิวตะวัน และเมื่อวานนะคะ ออมก็ได้มาจอดรถ ได้ถ่ายรูปที่ไร่ทิวตะวันนี้แหละค่ะ และข้างบนนี้นะคะ ที่เรามองเห็นเวลากลางคืนเขาเปิดไฟ เราก็จะเห็นไม้กางเขนนะคะ ก็คือที่นี่แหละค่ะ ด้านหน้านะคะ ฝั่งขวามือก็จะเป็นร้านกาแฟที่เปิดใหม่นะคะ เมื่อวานออมก็มาแวะถ่ายรูปที่นี่แล้ว สวยมากๆเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ หมอกมาปกคลุมไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
เป็นเนินเขา เสียงเบรกใครกินเบรกใครวะ เหม็นแท้ กินเบรกใหม่ละ สวนสตรอเบอรี่ โอ้ ถ่ายสิ
และตอนนี้นะคะ ออมก็กำลังลุ้นอยู่ค่ะว่าในค่ำคืนนี้ของเราจะได้ที่พักที่ไหนนะคะ ซึ่งปกติแล้วออมเป็นคนที่ชอบเที่ยวภูทับเบิกมากๆเลยค่ะ เพราะว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะคะ เรียกได้ว่ามาทุกปีเลยค่ะ และส่วนมากนะคะ คือออมจะไม่พักที่เดิมนะคะ เราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศไปพักที่ใหม่เรื่อยๆ ถือว่าเราจะได้มุมมองบรรยากาศใหม่ๆ และที่สำคัญนะคะ ที่ภูทับเบิกแห่งนี้เราสามารถที่จะเที่ยวได้ทุกฤดูกาลเลยค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาสัมผัสน้องหมอกแบบสวยงามฟินๆ ก็แนะนำให้มาช่วงหน้าฝนนี่แหละค่ะ
ตลาดโมงนะคะ โอ้ชันมาก เอ้ย เบิ่งไม่เห็นคือว่าชันขนาดนั้น แม่อยากได้โซนนี้แต่เป็นห้องกระจกว่ะ
สำหรับใครนะคะที่จะขึ้นมาบนจุดหอวัดอุณหภูมิแห่งนี้นะคะ ออมก็แนะนำให้จอดรถฝั่งขวามือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปเลยนะคะ เพราะว่าด้านบนเราจะไม่มีที่จอดรถค่ะ และตอนนี้นะคะออมก็หาที่จอดรถไม่ได้ แล้วก็ต้องขับลงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่กลับรถตรงนี้ แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นร้านขายของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวออมจะพาทุกคนนะคะ ขับตรงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปชมวิวที่ที่พักไร่ริมผานะคะ ซึ่งออมเคยมาพักที่นี่ บอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่สวยงามจริงๆค่ะ และที่พักที่นี่นะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นหน้าผาได้แบบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยค่ะ และที่พักนะคะก็จะมีให้ไม่ว่าจะเป็นแบบห้องพัก หรือแบบจุดกางเต็นท์ก็มีนะคะ
นี่คือสุดแบบ สุดขอบฟ้าภูทับเบิก สวยเลยนะ นี่เดี๋ยวภูที่เราเป็นลูกฝนตกแล้วค่ะทุกคนตรงนี้วิวที่ไร่ริมผานะคะ ห้องสองห้องนี้สวยมากเลย
หลังจากที่ออมออกจากไร่ริมผามาแล้วนะคะ ซึ่งบริเวณนี้ก็เรียกว่าจุดชมวิวของอุทยานภูหินร่องกล้าค่ะ ซึ่งที่นี่นอกจากจะเป็นจุดชมวิวแล้วนะคะ ก็ยังจะเป็นจุดแวะซื้อของฝากด้วยนะคะ ซึ่งออมก็ได้เสื้อยืดมาตัวหนึ่งค่ะ หลังจากที่พาทุกคนเดินชมตลาดตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวออมจะพาทุกคนไปจุดชมวิวด้านหน้าผานู่นนะคะ ซึ่งออมผ่านมาทุกครั้งก็ไม่เคยได้แวะเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดชมวิวตรงนั้นค่ะ ซึ่งจะสามารถมองเห็นผาหัวสิงด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะผาหัวสิงนะคะ
และตอนนี้นะคะ ออมก็กำลังทึ่งกับมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าที่เขากำลังขับขึ้นไปบนภูสูงๆนู่นนะคะ ซึ่งที่พักที่นั่นก็คงจะสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ออมก็คงใจไม่ถึงที่จะขับขึ้นไปด้านบนนะคะ และตอนนี้ออมกำลังจะเดินทางไปที่จุดชมวิวผาหัวสิงนะคะ ซึ่งออมเดินทางมาที่ภูทับเบิกนี้เป็นรอบที่ห้าแล้วนะคะ เมื่อก่อนนะคะ ออมไม่รู้จริงๆค่ะว่าผาหัวสิงนั้นอยู่บริเวณไหนนะคะ ซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะเดินทางไปที่นั่นค่ะ รู้แต่ว่านะคะ เส้นทางที่จะขึ้นไปสูงชันมากนะคะ แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะชันมากแค่ไหนนะคะ ซึ่งจุดบริเวณเมื่อกี้ที่เป็นจุดชมวิวนะคะ ออมก็ได้มองเส้นทางไว้แล้วว่าเส้นไหนนะคะ ที่จะไปง่ายที่สุดที่จะสูงชันน้อยที่สุด เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะว่าจะเป็นอย่างไรค่ะ ที่พักโซนนี้นะคะก็จะมีห้องที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ บรรยากาศก็คงดีมากเลยค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะออมก็ยังใจไม่ถึงนะคะ ที่จะขับรถขึ้นไปบนที่พักนะคะ ซึ่งเราก็จะได้ที่พักติดถนนนั่นก็คือที่พักด้านหน้านี้นะคะ ชื่อว่าไร่สตรอเบอรี่ภูทับเบิกรีสอร์ทค่ะ เดี๋ยวออมจะมารีวิวให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้นะคะจุดมุ่งหมายของเราก็คือจะไปที่จุดชมวิวผาหัวสิงค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
เราเราหักซ้ายเลยนะ เราไปเราหักซ้ายเลยนะ ไปตรงพาหัวสิง แม่นนี่นี่นี่ ใช่เหรอ ไปนี่ไปนี่ทุ อันนี้มันเป็นเนาะ ม้วนกับไปนี่ล่ะ อืม เนี่ยไปนี่ นี่ สวยหุ่นไป มันสอดกันอยู่ ไปน้ำกันขาวกันน่ะ นั่นล่ะพาหัวสิง นี่เห็นข้างล่างด้วย สั้นเหลียวยังสิบ่สั้น นี่สวยของ ถ้าไม่แพงก็แถวนี้แหละ ห้องกระจก นี่ ไปจังใดอีกวะ
และตอนนี้นะคะออมก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณผาหัวสิงแล้วนะคะเดี๋ยวออมจะจอดรถไว้ด้านล่างซ้ายมือนี้ แล้วก็เดินขึ้นบันไดขึ้นไปยังจุดชมวิวด้านบนนะคะ ซึ่งวันนี้ตอนที่เราเดินทางขึ้นไปเป็นช่วงเวลาเที่ยงวัน ซึ่งแดดก็ร้อนจัดมากๆนะคะทำเอาเหนื่อยอยู่เหมือนกันค่ะ แต่พอเดินมาถึงข้างบนนะคะ เห็นวิวสวยๆแบบนี้จากที่เหนื่อยๆก็หายเหนื่อยเลยละค่ะ เพราะว่าวิวบริเวณนี้นะคะ เราสามารถที่จะมองเห็นวิวแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ และจุดที่เป็นผาหัวสิงจริงๆนะคะ ก็คือด้านหน้านี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นจุดกางเต็นท์ด้วยนะคะ แต่พื้นที่ค่อนข้างจะจำกัดหน่อยค่ะ และด้านขวามือนะคะก็จะเป็นเทือกเขาสูงสวยงามมากเลยค่ะ และที่พักโซนนี้นะคะก็มีที่พักที่สวยงาม แล้วก็ค่อนข้างที่จะสูงชันนะคะ วิวก็จะสวยมาตามกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าที่พักจะเป็นอย่างไรค่ะ และตอนนี้นะคะออมก็ได้เดินทางมาถึงที่พักของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ และที่พักของเราในค่ำคืนนี้นะคะ ก็มีชื่อว่าไร่สตรอเบอรี่ภูทับเบิกรีสอร์ทนะคะ ซึ่งพี่เขาก็แนะนำให้เอารถไปจอดได้ถึงบริเวณแถวหน้าห้องเลยค่ะ แต่ว่าออมบอกว่าจอดบนนี้นะคะ สบายใจกว่าค่ะ และที่พักของเรานะคะก็ไม่ได้จองล่วงหน้า แล้วก็เลยเหลือห้องพักห้องเดียวห้องสุดท้าย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศภายในห้องพักกันเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศภายในห้องนะคะ พอเราเปิดประตูออกมาก็จะเห็นวิวสวยๆแบบนี้แหละค่ะ และช่วงเวลาที่ออมเข้าห้องพักนะคะ ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงพอดีนะคะ และนี่ค่ะก็จะมองเห็นผาหัวสิงห์ที่ออมพาทุกคนไปชมมาเมื่อสักครู่นี้ค่ะ และพอเข้าห้องแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำร้อนนะคะ มาต้มมาม่า กินมาม่าครับที่ภูทับเบิกแล้วชมบรรยากาศชิลๆกันเลยค่ะ
พอเริ่มจะเตรียมอาหารนะคะ ฝนก็ตกลงมาแล้วค่ะ จะได้กินไหมเนี่ย โอ้ฝนตกแรง
และหลังจากที่ฝนเริ่มซาแล้วนะคะ ออมก็รีบทำการกินเหมือนกันค่ะ แล้วก็รีบกินรีบเสร็จนะคะ ช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาจะได้ชมวิวอะไรกันเลยค่ะ พอกินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งจิบเบาชมวิวในยามค่ำคืนกันนะคะ และช่วงนี้นะคะก็สังเกตได้ว่ารถขาขึ้นก็เริ่มมาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะเขาจองห้องพักไว้ แล้วก็มาจากต่างจังหวัดนะคะ กว่าจะมาถึงที่นี่ก็จะเป็นช่วงเย็นๆแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวหลังจากพระอาทิตย์ตกแล้วนะคะ เมืองหล่มเก่าเมืองหล่มสักก็จะเริ่มเปิดไฟ และนี่แหละค่ะที่เราจะมองเห็นดาวบนดินบนภูทับเบิกค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าจะสวยงามมากแค่ไหนค่ะ ไปชมกันต่อเลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็เป็นเช้าของอีกวันนะคะ เปิดม่านมาก็เจอบรรยากาศสวยๆแบบนี้แหละค่ะ และตอนนี้นะคะทางรีสอร์ทก็ได้มาเสิร์ฟอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว และอาหารเช้าของเราในวันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชไส้กรอกและก็ข้าวต้มนะคะ นั่งกินอาหารเช้าไปชมวิวสวยๆกันไป เพราะว่าวันนี้นะคะเราก็ยังจะไม่ได้กลับนะคะ เรามารอบนี้เอาให้คุ้มเลยค่ะ แล้วก็จะออกจากห้องพักนะคะ ก็ประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าออมจะไปเที่ยวที่ไหนต่อ รอติดตามใน อี พี หน้านะคะ สรุปทริปนี้นะคะ เราก็นอนกันที่ภูทับเบิกสองคืนค่ะ โดยคืนแรกนะคะ ออมก็นอนที่วิมานหมอก โซนวัดป่าภูทับเบิกนะคะ และอีกคืนหนึ่งก็คือที่นี่ค่ะ ไร่สตรอเบอรี่รีสอร์ทนะคะ ซึ่งจะอยู่โซนผาหัวสิงค่ะ และแล้วนะคะ เราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องเดินทางลงจากภูทับเบิกกันแล้วค่ะ แต่ว่าทริปนี้นะคะ เรายังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวรอติดตามชม อี พี หน้านะคะ ว่าออมจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต่อค่ะ และช่วงนี้นะคะ ออมก็จะถ่ายวิวช่วงขาลงจากภูทับเบิกให้ทุกคนชมนะคะ มันอาจจะเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าในขณะที่ออมถ่ายไปอยู่นั้นเกิด memory เต็มขึ้นมาพอดีค่ะ และตอนนี้นะคะออมก็ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ที่ร้านกาแฟอายงคอฟฟี่นะคะ ใน อี พี ก่อนหน้านี้เราก็เคยแวะที่นี่แล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่า อี พี หน้าออมจะพาไปเที่ยวที่ไหนสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ